มีเรือเรือนึงอะขับผ่าน หนูบอกช่วยหนูก่อน มันบอกว่าไปช่วยข้างในก่อน ทั้งๆ ที่หนูลอยคออยู่อะ ห่วยมาก หนูบอกเลย
โอ้ยแม่เจ้า คดีมันพลิกแรงกว่าน้ำท่วมอีกจ้า คือช่วงเนี้ยโซเชียลกำลังเดือดไฟลุก เพราะมีคลิปสาวผู้ประสบภัย นั่งซัดใส่นายกอนุทินแบบไม่เกรงใจสตั๊นท์ในศูนย์พักพิงเลยเด้อแม่ พูดแบบจุกๆ ตะโกนใส่หน้าว่าเดือดร้อนยังไง น้ำมาท่วมบ้านยังไง อะไรไม่พอใจ บลา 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 พูดจนคนทั้งศูนย์พักพิงต้องหันมามองแบบ เออ หนักอยู่ แต่ทีนี้หลังคลิปมันลง โซเชียลสองฝั่งก็เปิดศึกกันเหมือนมวยคู่เอกคืนวันเสาร์เลยจ้า
มีเรือเรือนึงอะขับผ่าน หนูบอกช่วยหนูก่อน มันบอกว่าไปช่วยข้างในก่อน ทั้งๆ ที่หนูลอยคออยู่อะ ห่วยมาก หนูบอกเลย ทุกหน่วยงานเลยค่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นแล้วก็ได้พี่
ข้าวสักกล่องไม่มีเลย ถุงยังชีพไม่มี แล้วลูกแมวหนูติดอยู่ที่บ้านลูก 7 ชั่วโมงพี่ มันคือเรื่องจริง หมาหนูเปียก ลูกหนูคนหนึ่ง แฟนหนู แล้วก็พี่เขาอีกคนหนึ่ง 7 ชั่วโมงแล้วมีเรือผ่าน หนูบอกช่วยหนูด้วย หนูลอยคออยู่ เขาบอกว่าไปช่วยข้างในก่อน หนูว่านี่หนูยังลำบากไม่พอเหรอ เราไม่โทษกันค่ะ แต่รัฐบาลต้องช่วย
ฝั่งหนึ่ง แม่พูดแทนใจ บ่นไปเถอะ กลุ่มนี้เขาก็บอกว่า ก็คนมันเดือดร้อนจริงอะ การเมืองแม่งก็ช้า จะให้เงียบ ไม่ใช่ไม้แห้งนะคะ ฟังดูแรง แต่มันก็จริง ในแง่คนเจอเหตุการณ์หนักๆ นะ ใครโดนท่วมบ้านก็หัวร้อนทั้งนั้นน่ะ แต่อีกฝั่ง อ้าว กลับมีคนถามกลับแบบแทงใจดำว่า ตอนเขาแจ้งเตือน ทำไมไม่อพยพ อันนี้คือจึ๋งมาก เพราะหลายคนเอาข้อมูลมาพูดแบบชัดๆ เลยว่า เขาเตือนล่วงหน้าเป็นอาทิตย์ หน่วยงานท้องถิ่นบอกเองด้วยนะว่าเอาอยู่ แล้วบางคนก็บอกว่าแม่เจ้าของคลิปดันไปด่ากู้ภัยเฉย ทั้งที่กู้ภัยเขามาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายช่วยประชาชนฟรีๆ ไม่ได้กินเงินเดือนรัฐด้วยซ้ำ คือพอชาวเน็ตเห็นว่าไปด่ากู้ภัยนี่แหละ ปุ๊บ โดนด่าสาบกันยับเลยจ้า บางคนถึงขั้นพิมพ์ว่า โทษรัฐบาลได้ แต่ไม่ต้องไปเหวี่ยงใส่กู้ภัย เขาไม่ได้เกี่ยวอะไร แต่ที่เดือดสุดคือฝั่งคนดันข้อมูลหนักๆ แบบนี้ เขาพูดกันว่า ตอนเตือนให้อพยพก็ไม่ยอมอพยพเอง ผังเมืองหาดใหญ่ปัญหามันสะสมมาเป็น 10 ปีละ สร้างสิ่งปลูกสร้างขวางทางน้ำเองด้วย อย่าปากเก่งใส่กู้ภัย เขามาเสี่ยงช่วย ไม่ได้มารับด่า บางทีต้องโทษตัวเองด้วย ไม่ใช่ทุกอย่างโยนให้รัฐบาลหมด คือฟังแล้ว โอ้โห นี่สังคมไทยหรือรายการเดอะดีเบตคะ มุมมองสวนกันแบบไม่มีใครยอมใครเลยแม่ ส่วนตัวชาวบ้านอย่างดิฉันขอพูดแบบกลางๆ สไตล์ชาวบ้านเนาะ บางทีเวลาเจอน้ำท่วมอะ คนมันเครียด มันเสียหาย มันร้องไห้ข้ามคืน มันก็มีหลุด มีเหวี่ยงเป็นเรื่องปกติ แต่ในขณะเดียวกัน การจะด่าใครก็ต้องดูด้วยว่าเขาผิดจริงไหม อย่างกู้ภัยเนี่ย พี่เขาแบกคน แบกเด็ก ลุยน้ำลุยโคลนทั้งวันทั้งคืน มึงไปด่าเขาแบบเหวี่ยงๆ ก็ไม่ค่อยถูกเท่าไหร่จริงๆอะ เพราะเขามาช่วย ไม่ได้มาทำร้ายใคร แต่สุดท้ายเรื่องนี้มันสะเทือนเพราะอะไร เพราะคนไทยแม่งพอมีเหตุการณ์ใหญ่เมื่อไหร่ ความคาดหวังกับรัฐบาลมันพุ่งขึ้น 300% ใครพลาด ใครช้า ใครตอบไม่ถูกใจ โดนหมด ไม่ว่าใครจะเป็นรัฐบาลก็ตามอะ ประเทศนี้ความกดดันสูงจริงๆ แต่ก็อีกนั่นแหละ เวลาหน่วยงานเตือนต้องเชื่อ เวลาน้ำจะมาต้องรีบอพยพ อย่าคิดว่าเอาอยู่ เพราะน้ำไม่เคยเกรงใจใครเลยแม่